เสียงสวดมนต์เหรอลูก
Coconut slash rice pudding โอเค ไอติมโอเคโอเค
พี่แจ็คบอกว่าน้องเกลคือคนเดียวที่เขาอยากเจอตอนกลับมาไทยค่ะทุกคน เรียกว่าน่ารักสุดๆเลยนะ พี่ๆได้รับชมรายการสามแซ่บไปหรือยังคะอยากจะบอกว่าเบื้องหน้านะก็คือน่ารักมากๆแล้วนะ มาชมเบื้องหลังนะคะ ทุกคนคะอยากจะบอกว่าน่ารักไม่แพ้กันเลยค่ะ เมื่อพี่แจ็คพูดอย่างนี้แล้วสามแซ่บก็จัดให้เลยล่ะค่ะโพลิพัทจัดให้เลยนะคะ พี่แจ็คอยากเจอน้องเกลนะคะ มาออกรายการสามแซ่บค่ะ ก็มีโอกาสได้เจอกันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อยากจะบอกว่าน่ารักมากๆค่ะทุกคน น้องเกลของเราก็คือเขินตัวบิดเดินหมุนไปหมุนมาแต่ก็ว่าน่ารักสุดๆเลยนะ งานนี้ไม่รู้ว่าจะอิจฉาใครดีคะไม่รู้ว่าจะอิจฉาน้องเกลดี หรือว่าอิจฉาพี่แจ็คดีคะทุกคน
เอาแล้ว
That's it, you just come for this and go.
เป็นสามแซ่บเทปที่น่ารักที่สุดเลยนะคะ พี่ๆรับชมเบื้องหน้าแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดมีโมเมนต์เบื้องหลังเทปสามแซ่บนะคะ มาฝากทุกคนค่ะทุกคนค่ะอยากบอกว่าน่ารักมากๆ พี่แจ็คก็คือน่ารักสุดๆเลยละมุนสุดๆเลยนะคะ น้องเกลของเรานี่ก็ทำถึงสุดๆเลย เสิร์ฟทั้งความน่ารักนะคะ เสิร์ฟทั้งของกินน้องเกลกินอะไรอร่อยนะคะ ก็เสิร์ฟให้พี่แจ็คตลอดเลยนะคะ ทุกคนค่ะทำตาม brief ของป้าเจี๊ยบได้หมดเลยค่ะ ทุกคนชีเสิร์ฟของจริงค่ะ และที่สำคัญน้องเกลของเราก็เขินได้น่ารักมากๆ
มือหน่อยปรบ
ปรบมือให้เกล เกล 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 เกล
เขินไม่หมดตัว พอซ้อม
แล้วก็หยิบ
วางไว้
แล้วก็หยิบขึ้น
หยิบสีขาวให้พี่แจ็ค หยิบสีขาวให้พี่แจ็ค
แล้วก็หยิบ
ใช่สีขาวให้พี่
สีขาวไม่เปียกนะ
พี่ไม่เปียกพี่มีทิชชู่
ส่วนสีนี้เปียก
ของพี่ไม่เป็นไรมีทิชชู่ค่ะ
ต้องเช็ดหลอดมัน
ใช่อะต้องเช็ด วางวางเลยวาง
มันแข็งอยู่
วางแล้วเกมรอให้มันแข็งก่อน
อาเอ
อัพแป ตัวใหญ่หรือเปล่านา
อาเอ
ตุ๊กแกตัว
อาเอ
เกลเดี๋ยวล้มลูก
อา
โอเค
เกลกินไหมเปล่า ป้าถือไว้ก่อนเนาะ
มัมมัมอีกแล้วน้องเกลอยู่ไหนนะ จ๊ะเอ๋ โอ้ย เออ จ๊ะเอ๋
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งรอบนึง
จ้า
เอานี้ออก
น้องเกลหายไปไหนนะ
เกลอยู่ไหนเนี่ย
น้องเกลหายไปไหนนะ อุ๊ย ใช่น้องเกลเอาเปล่านะ อุ๊ย
ใช่ละค่ะและนี่คือโฉมหน้าบุคคลที่ฟินสุดในเทปนี้ เป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ ใครๆก็ต้องอิจฉาน้องเกลเทปนี้แน่นอนค่ะฟินสุดๆเลย นอกจากพี่แจ็คสันหวังแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้น้องเกลฟินสุดในเทปนี้ก็น่าจะเป็นไอติมของโปรดของเกลนั่นเองค่ะ
สำหรับคุณ เอาหรอ ก็ไม่ทานไปเลยเรื่องแบบนั้น ยังไม่ได้กินอะไรมาเลยค่ะ Today I'm not eat anything in my body. It's my small small mouth so soft touch for me.
Which style do you like? Do you like it crispy on the outside, soft on the inside, or do you like it mushy? อ๋อ you like corn. นางชอบหน้า ข้าวโพด เอาเปล่าๆ
It's gonna be soft on the outside.
มีไหมนะ หรอ I think only in Thailand.